เลี้ยงพระ เนื่องจากเป็นตระกูลอุปถากของพระสารีบุตร ก็เลยนิมนต์พระสารีบุตรเป็นประธาน ของพระห้าร้อยรูป และเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงวันเดียวนะเลี้ยงทีเจ็ดวันนะ และที่แปลกกว่านั้นคือ ต้องเป็นเมนูข้าวคลุกปลาตะเพียนด้วย เออ คือถ้าเลี้ยงพระด้วยเมนูอื่นแล้วมันไม่หายแพ้ท้อง <laughs> แต่ ถ้าเลี้ยงด้วยเมนูนี้นี่อาการแพ้ท้องจะหาย แต่หลวงพี่ว่านะอาการแพ้ท้องจะไปอยู่กับพระแทนนะ ฉันในข้าวคลุกปลาตะเพียนเจ็ดวันเหนียวเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> พระจะแพ้แทนนะ โอ้ย ไม่มีเมนูอื่นหรือไง <laughs> บอกถ้าเมนูอื่น <laughs> อาการแพ้ท้องไม่หาย ก็เงี้ย ก็ มีงานมงคลเมื่อไหร่ ก็จะเลี้ยงพระห้าร้อยรูปเจ็ดวันเนี่ย และเจ็ดวันก็เมนูเนี้ย แต่หลวงพี่ว่าน่าจะมีเมนูอื่นบ้างนะ แต่ว่าเมนูนี้เป็นหลักเนี่ยสงสารพระเนี่ย น่าจะสงสารพระมั่งนะ
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม